มาเกย์เพจอีกแล้วนะสีน้องสธิบายดีเจอกันในป่ามาสามคนมี่วอลเฮสเหื่อยเ็นวอลเฮสตายจะเหมืนงามเออจนมาตื่นเบิดเนาะเจ้าอยู่นี่เอ๊งามเออเหนื่อยเออคุณนะโอ้ว้าวตายจะเหมือนงามมีคนบ่มาเลยมีคนบ่มาบ่มามาตอนมากัสดอนครับ ออ้จร <spe ek trolls> ิงค่ะนะแต่ค้อนตัวนี้แหละมันยังเป็นเบบีอยู่่ัเฮาเออรไรฮะอะไรน้อยหนึ่งเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเก็บตซิมูเลเนาะ อ้าวเป็นยังคือบัวเออเจ้าน้อยเอากลับไปเจออีกอยู่ดอกน้อยเนาะนี่ดอกน้อยอ่ะไปแก่แบบนี้ปีเงียบปนอืมยี่สิเดย์เต็มทั้งดุมเลยนะงามๆเลยน้อยชั้นอันนี้ไม่จะบัเป็นซุดเนาะ อลองงามๆอีไแอะเอาแม่เอาเลยแมา่เอาลยในนีาาาา้ลองลองนี่กัแมี่อ้เจอหากงามดีโอ้ยมาเจออีกแล้วงามงามเบงเดอรสุดท้ายให้เบงเหมัน,นงามงามเออน,น,น้อย งามขนาดเนานเนออสีได้แต่ว่ามันจูบน้ำคือจะบไหนเนาะซซคือแบบเฮาตอนเจาตับที่นาะเนาะเดนเอ้ยเห็นอสะออมนเะเบิ่งเบิ้งหันไปซุดอนเลยอือญี่ปุ่นกับนีตอนนอนวิเียยโอ้ยแมนเ่ ลอยี่ี่ีเออน้อยมาเบิ้งเบิ้งอยู่ทีงางาอือีน้อม่ยาวาเอาเอาเพิ่อนสตก่อนเอาโลดตัดโดนอ้ยแดงเดอน้อยอ้ยมันงา อืมเงม,ม,มาเนาะยืพื้นพีกมี่คะนะยืพื้นเบื้องนี้นะอ่อยืพืน้น,นออกมีสีออออนะเอาสีเอาตัวาวเเออเอสีเห็ดสดอืมเะตัวมันะ นอนตันนังคับนอนตัดยัยเหี่ยเขีนยังค่ะเบ้ากูตัดเ็ดนี่แล้วมวนบ่มวนหาใส่ได้จังหวะหาบ่ได้เลยมันบ่ได้บ่ะเทศบ่ว่าบ่ได้มีจาดแบบซีเด้พี่น้องอือฮะกิโลกิโลเขนได้ปลาค่ะ มเปิยาไกลน้นทางนี่เนาะว้าวกาดิสเออเออเบิองหูมีมีข้าหูใั้เจ้าเออใเอาเอาตัดเอาคักกันตันเอาโหลดเลยากหลายตันเอาทานเอาเอื่อยตันเอาะไรมีอ่โอ้ลืมม่นถึงหนาะจะอ่อน แมนสิได้แนวเดียวสิได้แต่ว่าฝนตกใส่เพ็้ยงงามขนาดเอองามขนาดโอ้ดอนเอ้ยสฉันหอดเด้สะออนได้เนาะแมนแดดลอยอยากมาแห้งได้เหนอปีกันนี้มีพร้อมตัวนี้กับนี้ยังเก็บยืพรวามมันไดอ่า อโอ้เน่งามงามมันยืดเทิงเนาะเบมึงเด้อถ่ายไกลๆนิดข้างนี้นี่นนนนนนบ่อโคล่ไม่ไมาเอาจังไดงะเจ้า่มเห็นบ่อนิพรเพร็ด <พอ S 2> มันยืดเทิงซื้อซื้อเบิร์ตซื้อแถมแล้วซื้อพรอเพร็ด <laughs> เล่าคักๆ โอ้ยยีเทิงคุณกะมี่นะจนล้ำเลยเออจนสุดเลยยีเทิงใส่เอาขวานมาบักลงไปเอาปีหนามีสังผุนะเย็บอาเฮดเลยเลงหลอกไงใช่ไหมโอ้หลอกกำลังงามเลยค่ะนะตีแกงอะเออทากุมักโคตรวยตแกญี่พุ่นกะมี่ค่ะยีคอนตัวนั้นกะมี่มีหลอกหนึ่งค่ะ เราเห็นเ็ดอยู่สูงขึ้กันอยู่นี่ right. นออนนเอาไม่ได้คูนยู่เท่งๆคนมันเด็มีคนมาเอาแมนมีคนมาเอานอหรอเมื่อกมาึกมา ขึ้นเรื <S <S <คะ S 1> te ่องกงไม้ขึ้นสูงแทนสูงมาซ้ำในเฮ็ดขึ้นมาสูงสูงโคดยอดยานกงไม้ตัวนั้นมันหาแล้วเจอเฮ็ดในหล่อบนใหญ่โอ้ขึ้นมาหล่องามแทนเนาะหล่อใหญ่แทนขึ้นมางามแทนเนาะ cover เพราะว่าแมนโอ้ยพี่กับมี่อะไรเองวะจะเห็นบ่ยูนี่จะเห็นบ่ ต้นนี้ขึ้นมาดอกใหญ่แท้นั่อนแหละยังวักไป็นกจังบนน้าเขาโบขึ้นค้อนทายบ่มีเป็นมันดอกมงใหญ่เนาะเออนเดอโอ้โอโอ้โอ้โอโอ้นี่เอ้นอ้โอ้โอ้โอโอ้อโ้องมี้เออออ้อออกออ่อ้อ้อออโอ้่ี้ ดอกวัน <laughs> นี้ได้ดอกนง่นตัว,บ,ตตวบัมากจังเลเอาเอาคักๆสูงพอดีเอาเนาะเออโอ้มีตัวอย่างมันโต,ต๊ะไหมคบเปล่าน้ำมันต่ำๆเพราะหาบไ้อยู่เดีพักบัววานนี้จะยุบเอาเอาเอฟ้าก้อนทงนะเออแบบนั้น มาเดินเมียจะเดินเด้อบกขักปไนไดนคนหาก่อนแหละเนาะเอันใดดีลายเยอะอ๋อเอากระเมือเอากระตาไปตรงงูเดียวโอ้งูใหญ่แล้วโอ้งามขนาดเนาะใช่งามงามเลยเออ เจะได้ยินเสียงปลาเจอได้ยินเสียงปลาสิป่ะไม่ได้ยินแล้วมันมีหอยตีนมันอ่ะเออโอ้มันถึงอ่ามันหล่นลงมาแบบนี้เนาะเออมันเปื่อยอ่ะจะว่าอาวสิป่ะโอ้โคเดินมาเฮหูนอเฮหูนออเอลออ some people call black m a ก g o เฮียนี่เนนจ้าพวกงนั้นไปไซได์แต่พากันเสียกันเด้แต่ท้ายไป,ไปไปไปมั่งแหละวันนี้เไปสอกหาเราก่อนลักษณะปลาพี่น้อง